ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิป Random นะคะในหัวข้อที่ว่าความเงียบของคุณนะคะส่งผลอย่างไรกับเขาในตอนนี้นะคะ ซึ่งนี่ก็เป็น Random นะคะ เพราะฉะนั้นก็ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเช็คในเรื่องของ Energy กันก่อนนะคะว่าคำใบ้ของความสัมพันธ์หรือว่า Energy ลัคนาราศีอะไรนะคะ ที่น่าจะเกี่ยวข้องกับคลิปนี้นะคะ โอเค เริ่มกันเลยนะคะ คำใบ้ของความสัมพันธ์นี้คืออะไรคะ อันดับแรกนะคะ ความสัมพันธ์นี้ Hermit ขึ้นมาเนาะก็คือเงียบกันอยู่นะคะ ยังไม่ได้คุยกันแต่ไม่ได้บล็อกกันไปนะคะ คุณทั้งคู่ยังคงเห็นกันอยู่ มีความเป็นไปได้ว่าคือยังสามารถที่จะรับรู้เรื่องราวของกันและกันได้อยู่ เช่น ยังคงเห็นโซเชียลมีเดียของกันและกันนะคะ อันดับแรก อันดับที่2คือถึงแม้ว่าจะแบบไม่ได้เห็นกันบนโซเชียล แต่ว่าเรากับเขาเนี่ยยังสามารถเห็นกันในชีวิตจริงได้อยู่ บางคนอยู่ในที่ทำงานเดียวกันนะคะ หรือว่าอยู่อาศัยหรือว่าทำกิจกรรมอะไรนะคะ ในสถานที่ที่มันยังต้องเห็นหน้าค่าตากันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่บล็อกกันไปแล้วไม่ได้คุยกันแล้วหรืออะไรแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ ไม่ใช่คำทำนายของคลิปนี้นะคะ หรือว่าไม่ใช่ในสิ่งที่ไพ่อยากที่จะพูดถึงนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ที่นี้ ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็โดดเด่นไปในเรื่องของธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ราศีกันย์นะคะ กรกฎนะคะ แล้วก็พิจิก อาจจะมีราศีมีนด้วยก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความนิ่งหรือว่าความเงียบของคุณเนี่ยส่งผลอย่างไรนะคะ กับเขาในตอนนี้ King of Swords นะคะ ออกมาเป็นใบแรก ความนิ่งและความเงียบของคุณส่งผลอย่างไรกับเขาคะในตอนนี้ การที่คุณนิ่งเนี่ยมันทำให้เขารู้สึก ลังเลและกังวล นะคะว่า เขาควรที่จะ take action อะไรไหมในตอนเนี้ย เขาควรไหมในการที่จะ take action มา เขาอยากคุยมากเลยนะ ในตอนนี้คือมีความรู้สึกอยากคุยอยากติดต่อมากเลย แต่ ลังเลว่าควรหรือเปล่า เพราะว่าหลังจากที่เงียบกันไปไม่ได้คุยกันไป เหมือนตัวคุณเองก็อยู่ได้ดี นะคะ ไม่ได้แสดงออกเกี่ยวกับในเรื่องของการที่ว่าเสียใจเศร้าใจ ไม่ได้โพสต์อะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการดราม่าหรือว่าตัดพ้อหรืออะไร คุณดูโฟกัสอยู่กับชีวิตของตัวเองแล้วก็ดูใช้ชีวิตได้ดีในแบบที่ไม่มีเขา จนเขารู้สึกกังวลว่า เอ๊ะสรุปแล้วเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยมีผลอะไรกับคุณหรือเปล่า เขามีอิทธิพลกับใจของคุณไหม คุณยังรู้สึกกับเขาอยู่ไหม หรือว่าในตอนนี้ไม่รู้สึกแล้วนะคะ เนื่องจากว่าการที่คุณเหมือนแบบ ใช้ชีวิตในแบบที่ว่าคุณอยากจะใช้ไม่ได้มาโฟกัสอะไรเรื่องความสัมพันธ์มาก บางคนก็พอไปโฟกัสที่ตัวเองก็อาจจะสวยขึ้นนะคะ ดูดีขึ้นหล่อขึ้น หรือว่าอาจจะมีความสุขมากขึ้นนะคะในแบบของคุณ มันเลยทำให้เขารู้เหมือนกับว่าสงสัยอะว่าการที่คุณไม่มีเขาเนี่ยคุณไม่เสียใจเลยเหรอ คุณไม่ได้รู้สึกแย่หรือว่ารู้สึกอะไรไม่ดีเลยเหรอประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่ว่าจริงๆลึกๆเขาก็อยากคุยนะ เขาก็อยากที่จะติดต่อสื่อสารนะ แต่เขาไม่แน่ใจว่า มันช่วงไหนมันคือจังหวะเวลาที่ถูกต้องหรือว่าเหมาะสม เขาควรจะ take action ตอนไหนดีประมาณนี้นะคะ การที่คุณเงียบนะ มันเหมือนกับเป็นสิ่งที่แบบไปกระทบกับ อีโกของเขาแบบอย่างแรงอะ ตอนแรกเนี่ยเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ว่าจะยังไงคุณก็น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ คุณไม่น่าจะไปไหนหรอก คุณน่าจะยังคงแบบคุยกับเขาติดต่อสื่อสารหรืออะไรใดๆกับเขา แต่ว่าพอคุณเงียบหรือคุณนิ่งไปเนี่ย มันเลยทำให้เขามีความรู้สึกว่า เขาคิดผิดนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเองมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เกี่ยวกับความสามารถของเขานะคะ รูปร่างหน้าตาหรือแม้กระทั่งชื่อเสียง เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีอะไรดีอะนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจในข้อดีของตัวเอง เขา มั่นใจว่า จะไม่มีใครเดินออกไปจากชีวิตของเขาได้ง่ายๆแน่นอนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขามั่นใจในตัวเองนะคะ แต่ว่าการที่คุณนิ่งเงียบไปเนี่ย มันทำให้มันค่อนข้างที่จะกระทบอีโก้ของเขาอย่างแรงเลยว่า คนที่แบบมีข้อดีอย่างนี้แบบเขาเนี่ยนะ ถึงจะถูก คนปฏิเสธหรือว่าหันหลังให้เขาแทบไม่อยากจะเชื่อ เพราะฉะนั้นการที่คุณนิ่งก็ค่อนข้างที่จะฮิตอีโก้เขาพอสมควรนะคะ แรกๆเนี่ยเขาอาจจะหงุดหงิดนะกับการที่อยู่ดีๆคุณ เลือกที่จะนิ่งหรือเงียบหายไปจากตรงนี้ แต่ว่าไปๆมาๆเขาก็มีความรู้สึกว่า มันเป็นความสับสนในตัวเองอะว่า เอ๊ะ หรือว่าเขาแย่จริงๆ หรือว่าเขาทำไม่ดีจริงๆนะคะ ที่สำคัญคือพอคุณหันหลังให้กับเขาแล้วอะ มันเหมือนคุณไปได้ดีจริงๆอะ คุณใช้ชีวิตได้ดี คุณแฮปปี้ คุณมีความสุข คุณอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าแบบคุณแฮปปี้มากๆ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกไม่แน่ใจแล้วว่า สรุปแล้วเนี่ยเขาอะมีความสำคัญกับคุณอยู่ไหมในตอนเนี้ย คุณยังคงมีใจให้เขาอยู่หรือเปล่า มีแต่ความสงสัยลังเลใจเต็มไปหมดนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบ สับสนว่าควรที่จะ ยังไงดี ลึกๆเขาอยากคุยกับคุณนะคะ แต่ว่าเขารู้สึกว่ามันยังไม่มีจังหวะที่เขารู้สึกว่าเหมาะกับการที่ take action เลยนะคะ ดูซิว่าแล้วลึกๆเขารู้สึกยังไงกับคุณคะในตอนนี้ คุณเปลี่ยนไปแล้วนะคะในมุมของเขา เปลี่ยนไปในที่นี้คือไม่ได้เป็นอะไรที่แย่นะ หมายถึงว่าคุณเปลี่ยนไปแล้วในเชิงของการที่ว่า คุณอาจจะเลือกตัวเองแล้วอะในตอนเนี้ย ก่อนหน้านี้ตัวคุณเองอาจจะเคยอยู่ตรงนั้นเสมอเมื่อเขาต้องการนะคะ ไม่ว่าเขาจะทำไม่ดีไม่น่ารักหรืออะไรยังไง คุณยังพร้อมในการที่จะ stand by คอยอยู่เคียงข้างเขาเสมอ แต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปแล้วปัญหาหลายๆอย่างในความสัมพันธ์มันไม่ถูกแก้ไข ในวันหนึ่งคุณก็อาจจะเลือกตัวเองนะคะ ไม่ได้เลือกที่จะยืนอยู่เคียงข้างเขาแล้ว มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าการเงียบครั้งนี้ของคุณน่ะ มันแตกต่างจากทุกๆครั้งที่ผ่านมา มันคือการที่ดำเนินไปสู่จุดจบ ที่เป็นการจบจริงๆ เขารู้สึกว่าตัวเองจำเป็นในการที่จะต้องระมัดระวังในการที่จะเข้าหาคุณอย่างมากเลย เพราะว่าคุณ ถอยจนสุดแล้วในตอนนี้ คุณแสดงออกให้เขาเห็นว่าคุณเว้นระยะห่างกับเขาเยอะมากๆแล้วการที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนั้นไม่ง่ายเลย นะคะ เขาจำเป็นในการที่จะต้องโชว์ ออกมาให้คุณเห็นว่าตัวเขาเองมีความพยายามหรือว่ามีความตั้งใจที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมาดีจริงๆ ซึ่ง ในตรงนี้เนี่ยตัวเขาเองอาจจะไม่พร้อมนะคะกับการที่จะ ในการที่จะใส่ความพยายามในความสัมพันธ์ เพราะงั้นในความรู้สึกของเขาในตอนนี้เขารู้สึกว่า อย่างน้อยๆอะเขาก็ยังได้เห็นความเป็นไปของคุณนะ เขายังได้เห็นความเป็นไปของคุณ ได้เห็นชีวิตของคุณ คุณเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง คุณพัฒนาเป็นยังไงบ้าง เขาก็ คอยส่องหรือคอยดูคุณอยู่ตลอด แต่ว่าเลือกที่จะยังไม่ take action เพราะรู้ว่าตัวเองยังไม่พร้อมในการที่จะเป็นคนคนนั้นของคุณน่ะ ถ้าตอนนี้คุณใช้ชีวิตของตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่คุณรู้สึกว่าคุณเป็น queen ของชีวิตตัวเองแล้วเนี่ย เขายังไม่พร้อมที่จะเป็น king ให้กับคุณนะคะ ไม่พร้อมในการที่จะอยู่เคียงข้างคุณด้วยภาระพันธะอะไรใดๆต่างๆ ซึ่งเขาก็รู้ดีว่ามันคืออะไร ยังไม่สามารถที่จะเคลียร์ตัวเองได้นะคะ เขาเลยเลือกที่จะ ยังเงียบอยู่นะคะ เนื่องจากว่าเขารู้สึกว่าถ้าสมมติเขามาวอลแวร์อะไรกับคุณตอนเนี้ย และเขาไม่ยอมโชว์ให้เห็นว่าเขาเองอะมีความสามารถหรือว่ามีความตั้งใจในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันออกมาดีกว่าเดิมอะ เขาอาจจะไม่ได้เห็นคุณอีกแล้วก็ได้ หมายความว่าตัวคุณเองอาจจะแบบผลักเขาออกไปไกลกว่าเดิม หรือตัวเขาเองอาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่กว่าเดิม ซึ่งเขารู้สึกว่าไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันแย่ไปมากกว่านี้ ถึงแม้ว่าในตอนนี้จะไม่ได้คุยกัน ไม่ได้พูดคุยกัน แต่การที่ได้เห็นคุณอยู่ไกลๆ ในตอนนี้สำหรับเขาถือว่า ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ อย่างน้อยๆก็ยังเห็นกันและกันอยู่ ส่วนใหญ่ในตอนนี้นะคะ ตัวเขาจะตกตะกอนกับตัวเองมากกว่าว่าเขาเนี่ยควรที่จะทำยังไงกับตัวเขาเอง ดี เพราะดูแล้วปัญหาหลายๆอย่างมันก็มาจากตัวเขานะคะ ช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงที่เขาต้องคิดทบทวนว่าแล้วเขาควรที่จะทำยังไง แก้ไขอะไรยังไงดี เร็วๆนี้นะคะคิดว่าในช่วง 3 ชั่วโมง 3 วัน 3 สัปดาห์หลังจากนี้มีโอกาสที่ตัวเขาเองจะ text มาหาคุณด้วยนะคะ เป็นการเหมือนแบบติดต่อสื่อสารมาในเชิงของ อาจจะเป็นในเชิงของ มันเป็นการติดต่อแบบทั่วไป หรือว่าเป็นการติดต่อตามเทศกาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสหรือว่าจะเป็น New Year ก็ดีนะคะ ดูจะเป็นการแบบติดต่อมาในเชิง เป็นแนวเทศกาลน่ะ แล้วก็ มาอวยพรมาอะไร แต่ว่าดูแล้วก็ยังไม่ได้ take action อะไรไปมากกว่านั้น สิ่งที่เขายังอยากนะคะที่จะให้คุณรู้คือเขายังมองคุณอยู่เสมอนะคะอยู่ไกลๆถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ work แล้วก็ถึงแม้ว่า เขาอาจจะเลือกคุณไม่ได้หรือว่าติดอะไรบางอย่างของฝั่งเขาแต่เขายังมองดูคุณอยู่เสมอเขายังอยากรับรู้ถึงความเป็นไปของทุกๆอย่างของคุณ แล้วเขารู้สึกว่าการที่เขาทำอะไรมากกว่านี้มันน่าจะไม่ได้ส่งผลดีกับความสัมพันธ์ก็เลยเลือกที่จะสงบเสงี่ยมอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง นะคะ เขายังคงมีความรู้สึกคิดถึงนะคะกับเรื่องราวดีๆที่เคยมีกัน ไม่เคยลืมไปหรอกแต่ว่ารู้สึกว่า ตัวเองอะควรหยุดอยู่ตรงนี้ ก่อน เพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาดันทุรังกลับมาหาคุณแต่ไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรบางอย่างที่มันเคยเป็นปัญหาได้เนี่ยนะเขาอาจจะไม่มีคุณอีกเลยในชีวิตนี้คือตอนนี้เหมือนคุณแบบ แค่เงียบแล้วก็เว้นสเปซประมาณหนึ่ง แต่ถ้าสมมติเขาทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจไปมากกว่านี้คือคุณอาจจะแบบเอาเขาออกไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งนั่นคือสิ่งที่เขาไม่ต้องการนะคะและเขาก็กลัวสิ่งนั้นด้วยคือลึกๆกลัวที่จะไม่ได้เห็นคุณอีกหรือว่าไม่ได้รับรู้เรื่องราวของคุณอีกเพราะว่าเขารู้สึกว่าในตอนนี้ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเองมากๆแล้วมันก็ไม่ยากเลยที่คุณจะแบบ ตัดขาดจากเขาแบบไปหมดทุกช่องทางถ้าสมมติว่าเขาทำอะไรให้คุณรู้สึกแย่อีกอะไรเงี้ยนะคะ Outcome ของ Random นี้นะคะ ชึบ ภายใต้ความเงียบยังคงมีความคิดนะคะแล้วก็ตกตะกอน อยู่ เขายังไม่ยอมแพ้เรื่องราวของคุณหรอก จริงๆนะเพราะว่าคุณยังอยู่ในความคิดของเขาตลอดเวลาเลย แต่ว่าเขารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่จังหวะเวลาเหมาะสมในการที่จะ take action ลึกๆเขา ก็รู้ และประเมินสถานการณ์ได้ค่อนข้างที่จะ ถูกต้องด้วยว่าถ้าสมมติว่าเขามาทำอะไรให้คุณไม่สบายใจอีกนิดนึงเนี่ย คุณอาจจะตัดเขาได้ง่ายๆเลยเพราะว่าตอนนี้ตัวคุณเองก็ดูรักตัวเองขึ้นมาก นะคะเพราะฉะนั้นเขาเลยพยายามไม่ทำอะไรให้มัน รู้สึกว่าเป็นที่น่าอึดอัดใจนะคะพยายาม ดูคุณอยู่ไกลๆนะคะแล้วก็คอยส่งกำลังใจส่งความคิดถึงนะคะอยู่ไกลๆ ถ้าคุณ success อะไรในช่วงนี้ตัวเขาเองก็ดีใจไปกับคุณด้วย แต่เขาแค่รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาที่เขาเองจะ take action เหมือนกัน มันไม่ใช่เป็นเพราะว่าคุณทำอะไรผิดหรอก มันเป็นเพราะว่าตัวเขาเองยังไม่พร้อมจริงๆต่างหากนะคะเอาละค่ะสำหรับใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่น่ารักค่ะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ